สวัสดีค่ะ ดาวจากเพจ Fit Kab Dao ค่ะ ดาวเป็น Fitness trainer influencer และผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงรูปร่างค่ะ หลายปีที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำ challenge ฟรีที่ใหญ่มากๆนะคะ และมีหลายคนเลยค่ะที่เข้า challenge แล้วก็เห็นผลลัพธ์นะคะ ซึ่งเป้าหมายของดาวเนี่ยดาวอยากทำ challenge ฟรีค่ะ ให้คนไทยนะคะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น มีรูปร่างที่ดีขึ้น ให้ผู้หญิงอย่างเราเนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเวลาใส่เสื้อผ้าค่ะ และเดือนที่ผ่านมานะคะ เราได้ทำ challenge ที่เป็น live challenge 30 วันแปลงร่างใหม่นะคะ แล้วหลายคนที่เข้ามาเนี่ยก็เห็นผลลัพธ์กันเยอะมากๆเลยนะคะ หลายคนเนี่ยลดน้ำหนักไปได้เยอะมากกลับมาใส่เสื้อผ้าเก่าๆได้นะคะ และมีสัดส่วนที่ดีมากขึ้นค่ะ แล้วก็เลยมีคำถามนะคะ ว่าหลังจาก 30 วันนี้เนี่ยเราต้องทำอย่างไรต่อไป เพื่อให้เราเนี่ยน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ และสัดส่วนเนี่ยสวยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นอกจากที่กินคลีนแล้วเรามีวิธีการไหนอีกค่ะ วันนี้นะคะ ดาวก็เลยมีทางออกมาให้ค่ะสำหรับใครนะคะที่กินคลีนแล้วน้ำหนักไม่ลดเนี่ยทางออกนี้นะคะ เหมาะกับคุณเลย เพราะเป็นการกินคลีนแบบ IF นั่นเองนะคะ และรอบนี้ลืมภาพที่การกิน IF แล้วคุณต้องหิวโหยนะคะ แล้วก็หลุดตะบะแตกค่ะ เพราะว่าการทำ IF ของเราเนี่ยจะเป็นวิธีการทำแบบ Easy IF ค่ะ และวิธีการกินแบบ Easy IF ตรงนี้นะคะ เราได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ตกผลึกมาแล้วว่าอันไหนที่ทำแล้วเห็นผลเท่านั้นนะคะ เพื่อให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูก สามารถเอาสูตรของเราเนี่ยไปลงมือทำได้เลย แล้วก็เห็นผลลัพธ์กับตัวเองได้เลยนะคะ และผลลัพธ์ของมันเนี่ยคุณสามารถคาดหวังได้ใน 14 วันค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม Challenge Easy IF ของเราเนี่ย 14 วันนะคะ เพราะว่านะคะจากที่เราแนะนำสิ่งนี้นะคะ ให้กับนักเรียนในโปรแกรมของเราเนี่ยเขาบอกเลยค่ะว่าเพียงแค่ใน 14 วันนะคะ ร่างกายของเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันลีนลง พวกไขมันส่วนเกินนะคะ อย่างเช่นต้นขาหน้าท้องต้นแขนเนี่ยมันค่อยๆหายแล้วกระชับขึ้นนะคะ และยังไม่พอค่ะน้ำหนักที่เคยนิ่งสนิทเนี่ยมันค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากว่าคุณสนใจการกินแบบ Easy IF นะคะ แล้วก็อยากลงมือปฏิบัติดูเนี่ย ตอนนี้นะคะ ดาวมี challenge ฟรีค่ะ เป็น challenge Easy IF 14 วันนะคะ ซึ่งคุณสามารถเข้าร่วมได้ฟรีค่ะ challenge นี้ popular มากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะ ครั้งที่แล้วที่ดาวทำมาเนี่ยก็มีคนเข้าร่วมมากถึง 22,000 คนเลยนะคะ รอบนี้ดาวไม่อยากให้คุณพลาดจริงๆค่ะ เพราะว่าคุณไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทเลยนะคะ และใน challenge นี้ดาวจะสอนคุณค่ะ วิธีการกินแบบ Easy IF นะคะ แบบที่คุณทำ IF ได้แบบไม่ต้องหิวโหยแล้วก็ตะบะแตกนะคะ และเป็นวิธีที่ทำได้ง่าย ๆเลยนะคะ และการกินของคุณเนี่ยดาวบอกเลยค่ะ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่านะคะ เวลาที่คุณกินแบบนี้เนี่ยน้ำหนักคุณมันจะค่อยๆ ลดค่ะ ไม่เหมือนการกินคลีนแบบธรรมดานะคะ ที่กินแทบตายแล้วก็น่าเบื่ออีกต่างหากนะคะ แถมน้ำหนักไม่ลงค่ะ ก็ใน challenge นี้นะคะ เดี๋ยวดาวจะมาสอนคุณเป็น step by step เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยใน challenge นี้นะคะ เราก็มีการออกกำลังกายเหมือนกันแถมคุณไม่ต้องออกคนเดียวนะคะ เพราะเราจะฟิตไปกับเพื่อนๆอีกหลายหมื่นคนใน challenge นี้เลยนะคะ 14 วันนี้ค่ะดาวเน้นๆเลยนะคะ ในส่วนของการ burn ไขมัน ระหว่างที่คุณกินแบบ Easy IF แล้วก็ทำ fasting เนี่ยคุณก็จะได้ออกกำลังกายส่วนนี้นะคะ ก็จะช่วย speed ผลลัพธ์ค่ะ ให้คุณเห็นผลลัพธ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ challenge นี้ฟรี 100%ไม่มีการเก็บค่าบริการย้อนหลังใดๆทั้งสิ้นนะคะ เดี๋ยวสรุปให้ค่ะ 14 วันนี้คุณจะได้ทำอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือคุณจะได้เรียนรู้วิธีการกินแบบ Easy IF นะคะ แล้วเราก็จะทำมันไปด้วยกัน 14 วัน เพื่อที่จะลดน้ำหนักที่คุณอยากลดมาโดยตลอดนะคะ แล้วอันดับ 2 ค่ะ ก็คือเราจะออกกำลังกายด้วยกัน เน้นการ burn ทุกๆ ส่วนเลยนะคะ ในทุกๆวัน และคุณก็ไม่ต้องออกกำลังกายคนเดียวด้วย เราจะออกไปพร้อม ๆ กันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ฟรี 100%นะคะ เพียงแค่คุณคลิกข้างล่างตอนนี้เลยค่ะ เพื่อเข้าร่วมกลุ่ม หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพร้อมกันในวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ รีบๆคลิกตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่ม challenge ค่ะ ถ้าไม่คลิกตอนนี้นะคะดาวไม่รู้ว่า challenge นี้จะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเห็นวิดีโอนี้ก็รีบคลิกเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงดาวเจอคุณใน challenge ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันนะคะ